สวัสดีทุกคน ใครกำลังตามหาเครื่องกันไฟตกนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะคะ เป็น วีการ์ด ห้า เค รองรับไฟตกต่ำสุด เก้าสิบ ไฟเกิน สามร้อย โวลต์นะคะ แล้วก็สามารถที่จะรองรับโหลดเนี่ยได้ถึง ยี่สิบสอง แอมป์ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยทำงานเร็วปรับไฟไวนะคะ มีสถานะแสดงก็คือถ้าไฟเกินนะคะ ก็ แอล โอ Low นะคะ ถ้าไฟสูงก็ High เอช ไอ นะจ๊ะ และมีการรับประกันให้ หนึ่ง ปีเต็มค่ะ และที่สำคัญนะคะ รีวิวเยอะแยะมากมายคนใช้กันเยอะมากนะคะ กับ วีการ์ด ห้า เค Doctor Green นะคะ เพราะว่าเขาปรับไฟไว เพิ่มไฟเร็วนะคะ นี่ก็เป็นการรีวิวการใช้งานในบ้านนะคะ เพราะว่าสามารถคุมไฟในทั้งบ้าน ได้ทั้งบ้านทั้งหลังกับแอร์ทีวี ตู้เย็น ตู้แช่ หม้อหุงข้าว ไมโครเวฟเนี่ยสามารถใช้ได้ แล้วก็สามารถที่จะใช้กับแอร์นะคะ หรือว่าจะใช้คุมนะคะ ในร้านค้า ร้านอาหาร คาเฟ่ ที่เดินสายไกลลากสายไกลได้ค่ะ และเรื่องการแพ็คทุกคนค่ะ บอกเลยว่าแพ็คอย่างดีนะคะ มีกล่องโฟมหนาแน่นนะคะ แล้วก็กันกระแทกอย่างดีนะคะ มีวัสดุกันชื้น มีใบรับประกันนะคะ และที่สำคัญเนี่ยนะคะ ที่คนพูดกันเยอะมากคือ มีมาตรฐานที่เราเคยบอกไปว่าของดีมีมาตรฐานรองรับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกมาตรฐาน ไอ เอส โอ อย่างเงี้ย ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง อย่างเงี้ย ทุกคนค่ะ มีมาตรฐานจริง การใช้งานดี ต้องมีแล้วนะคะ กับ วีการ์ด ห้า เค ราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้ หรือว่าจะสั่งซื้อก็โทรมาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด สอง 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 เก้า นะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด สอง สาม หก หก นะคะ หรือว่าจะทักไลน์นะคะ ไอ ดี ไลน์ แอท ไซน์ ดี อาร์ จี อาร์ ดับเบิลยู อี เอ็น ค่ะ